มะลิยืนอยู่ข้างกองผักสดและตะกร้า พร้อมที่จะช่วยแม่
แม่จ๋า วันนี้ให้มะลิช่วยขนผักไปตลาดนะ
แม่ถือตะกร้าและยิ้มให้กับมะลิที่พร้อมจะไปแล้ว
ขอบใจมากลูก ไปกันเถอะ ตลาดจะเริ่มแล้ว
มะลิมาถึงตลาดเช้าที่พลุกพล่าน เต็มไปด้วยแผงขายของ ผู้คนและผักหลากสีสัน
ว้าว ตลาดคึกคักจังเลย
มะลิกำลังหยิบตะกร้าผัก โดยตั้งใจจะช่วย
แม่จ๋ามะลิขนผักไปที่ร้านให้นะ
แม่เกือบจะสะดุดหินขณะถือผัก โดยมีท่าทีประหลาดใจ
โอ๊ะ ระวัง เกือบล้มแล้ว
กระต่ายเพื่อนรักรีบวิ่งไปช่วยพร้อมกับยื่นมือไปช่วยมะลิ
มะลิ ให้เราช่วยไหม
มะลิและกระต่ายเดินไปด้วยกันอย่างมีความสุข พร้อมกับถือตะกร้า
ขอบใจมากเลย ดีที่มีเพื่อนช่วย
มะลิบอกแม่อย่างมีความสุขและยิ้มอย่างภาคภูมิใจ
แม่จ๋ามะลิขนผักเสร็จแล้วจ้ะ
แม่ลูบหัวมะลิ แสดงถึงความรักและความซาบซึ้งใจ
เก่งมากลูก ขอบใจที่ช่วยแม่นะ
มะลิยิ้มและโบกมือให้กระต่าย ตื่นเต้นที่จะได้ช่วยอีกครั้งในครั้งหน้า
ช่วยแม่สนุกจังเลย พรุ่งนี้ขอมาช่วยอีกนะ
คติประจำใจ การช่วยเหลือกันคือสิ่งที่ทำให้ครอบครัวอบอุ่น